ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยลูกแม่ลูกแม่นี่หล่อขึ้นเป็นกองเชียว
เรียนจบแล้วด้วยนะครับ
เรียนจบแล้ว
ใช่เลย
แล้วเป็นยังไงลูก
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดมีของขวัญมาฝากแม่ด้วย
มีของขวัญมาฝากแม่
ตอนนี้ใหญ่เป็นถึงรองแม่ทัพในแผ่นดินนี้แล้วนะครับ
เป็นรองแม่ทัพ
ใช่เลย
ชื่นใจแม่จริงๆเลย
ครับครับคุณแม่ครับ
อวดใหญ่เลย
ลูก
เขาเป็นรอง
ป๊าครับป๊า
ครับเล็กของป้า
เล็กกลับมาวันนี้นะครับป๊าเล็กมีของขวัญมาฝากป๊าด้วยนะครับ
ครับ เล็กมีอะไรมาให้ป้าครับ
ตำแหน่งแม่ทัพครับป๊า
แม่ทัพ
เขาเป็นรอง
แม่ทัพเลยอุ้ยเล็กของป้าเก่งที่สุดเลย
ครับป๊า ป๊าครับป๊า
เยี่ยม ครับ
เงินที่ป๊าส่งไปให้เล็กใช้อะ เล็กใช้ หมดเลย
ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไปเบิกใหม่เลย
ป๊าครับป๊า
คร
รัถที่ป๊าออกมาให้เล็กขับอะเล็กขับไปชนเละเทะหมดเลย
บ ทำไมอ่ะ อุ้ ยไม่ใช่ปัญหาพรุ่งนี้ไปออกพอร์ตใหม่เลย
แหม กวนตีนทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ผู้หญิงพูดอะไรน่าเกลียด
จะกินขนมจีนเลยไหมคะ
เออ น้องจีนตีนไก่
ยังไม่หิว
ใช่แม่ทำไว้ให้ลูก
ว้าวสุดยอด
พ่อใหญ่นานๆจะกลับมาบ้านคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่หรือเปล่า
ครับ คิดถึงที่สุดเลย
อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
ก็เหมือนเดิมเลยครับ น้ำพริกปลาร้าปลาดุกย่างนี่ของชอบอยู่แล้ว
ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่จัดให้เอาหอยมาละสักตัวไหมลูก
ครับ โอ้อันนั้นดีเลยครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่จัดให้
ไอ้หนูกินอะไรลูก
พ่อเล็ก
ฮะ
ครับคุณแม่
อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
เล็กกินอะไรก็ได้ครับง่ายๆครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
เออคุณแม่ครับ มีกุ้ง
จ้ะ
lobster ซาชิมิไหมครับคุณแม่
เออ มันน่าจะหาไม่ทันนะลูกหายาก
ของง่ายๆ
ถ้างั้นเป็นแซลมอนก็ได้ครับขอเป็นจาก
โอ้
แซลมอนจากนอร์เวย์นะครับคุณแม่
โอ้โห ที่ตลาดบางละมุงได้ไหมลูก
โอ้ยไม่ได้ครับคุณแม่
โอ้โห
มีไหมครับ
แม่หา แม่หาไม่ทันนะลูกพ่อเล็ก
หมึกช็อตเนี่ยคุณแม่หมึกช็อตหมึกช็อตได้
เออ อะไรหาไม่ได้
ต้องไปชายหาดแล้วแหละ
ไม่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  ถ้าไม่มีที่ลูกกินเอาไอ้นี่มาง่ายๆเลยฉันอยากกิน
อะไรคะคุณพี่
เอาสเต็กเนื้อโค
อ๋อโคขุนใช่ไหมคะ
โคโยตี้ ต้องเอาแถวพัทยานะเพราะว่ามันดิ้นดี <laughs> ดิ้นเหมือนกุ้งเต้นเลยลูก
แสดงว่าเคยไปกิน
นะ
โอ้ยผม
เดี๋ยวจัดให้นะคะ
เจ๊คนเนี้ยฝากเอาน้ำเปล่าหวานๆมาอัน
เปล่าบ้านป้ามึงหวานเหรอฮะมึงใส่น้ำตาลปี๊บไง เออ
พ่อครับเดี๋ยว
ครับ
เล็กไปอาบน้ำก่อนนะครับอากาศร้อนมากเลยครับพ่อไม่ไหวอ่ะ
เอาไปไปลูก ไปเปิดแอร์เลยเดี๋ยวป้า
ครับ
ไอ้คนเล็กเอาเล็กไปแล้วเหรอ
เข้าไป
ไปแล้วพี่ใหญ่
ไปแล้วอาบน้ำครับไปอาบน้ำคุณเล็กครับ
อาบน้ำนมน้ำนม
คุณเล็กนี่
น้ำนมอ่ะสั่งมาจากเดนมาร์กส่งมาแล้ว
โอ้โห
สามถังแล้วก็น้ำแร่จากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยมารวมกันเลย
เออ
เทไปเลย
น้องโพได้ไหมน้องโพ
จริง จริงๆรวยขนาดนี้ก็น่าเพิ่มค่าตัวให้ลูกน้องมั่ง